โอเค
ค่ะก็สำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอจบรายการอ่าเราจบรายการเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไง ลาเลยแล้วกัน ดี สวัสดีครับ
เป็นตำนานบอกกล่าวกันมา สิงห์เจ้าท่า ทีมที่ยิ่งใหญ่ แสดน้ำเงินสีเสื้อรวมจิตใจ ไม่กลัวใครในนามสิงห์ท่าเรือ เป็นเรื่องราวอดีตส่งต่อมา สร้างศรัทธาพลังในหัวใจ ส่งสิงห์
การแข่งขันก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะนุ้ยว่าเดี๋ยวนุ้ยจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศการแข่งขันกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย
Say my name, call my name, say my name, call my name, say my name, call my name, say my name, call my name. วิ่งเข้าไป พาใจไปสู่ฝัน ไปด้วยกันแชมป์นั้นรออยู่ ความผูกพันทุกคนรับรู้
ก็แต่ห่วงกินอยู่ได้เปิดรายการก่อนแล้ว โอเคเอาเอาเลยเอาเลย
เอาเลยครับ กำลังหิวเลย
ไม่ได้ต้องเปิดรายการก่อน
โอเค
My name, say my name, call my name, say my name, call my name, say my name, call my name.
SINGHPHANAKON on TV วันนี้นะคะ นุ้ยก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรเหมือนเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้พิเศษกว่าทุกๆนัดนะคะ เพราะว่าเรามีพิธีกรรับเชิญค่ะ ซึ่งเป็นพิธีกรสาวนะคะ หรือว่านักข่าวเกาะติดสนามเรานั่นเองอยากให้เขาแนะนำตัวเองสักเล็กน้อยแล้วกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนานะคะก็
ร่วมกันสู้สร้างตำนานอีกสักครั้ง Say my name, call my name, Say my name, call my name, Say my name, call my name, Say my name, call my name.
ไม่ต้องห่วง ในเรื่องเลขสองผมทำเต็มที่อยู่แล้ว เพื่อให้เรา ขึ้นชั้นตามที่เราตั้งใจกันไว้ อยากให้พี่น้องทุกคนร่วมศรัทธาไปด้วยกันครับ แล้วเจอกันครับ
Say my name, call my name, Say my name, call my name. Welcome to Pack Stadium. เป็นตำนานบอกกล่าวกันมา สิงห์เจ้าท่า ทีมที่ยิ่งใหญ่ แสกน้ำเงินสีเสื้อรวมจิตใจ ไม่กลัวใครในนามสิงห์ท่าเรือ เป็นเรื่องราวอดีตส่งต่อมา สร้างศรัทธาพลังใน
มันไม่ได้โทษแอร์ฟอร์สนะครับ แต่ว่าถ้าตัดสินอย่างนี้มันก็ถือว่าห่วยแตกมันไม่ไม่ไม่สมควรที่จะ ได้รับความชื่นชมใดๆทั้งสิ้นกรรมการสมัยนี้นะ ก็แต่ยังไงก็วันนี้ ฝากขอบคุณแฟนบอลด้วย เพราะว่าโอ้โหมากันไม่ได้คิดว่าเป็นมาเล่นนอกบ้านเลยนะ ให้ความ ให้กำลังใจให้ให้แรงเชียร์พวกเราเยอะมากนะ ก็ คิดว่าเลขสองเราก็ปรับปรุงทีมอยู่แล้วนะดีขึ้นคิดว่าจะดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าหนึ่งอย่างที่บอกว่าเล่นในบ้านอีกหลายแมตช์ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะฮะเรายังลุ้นกันได้ยาวๆนะผมว่ายังไงโดยส่วนตัวแล้ว ผมคิดว่าผมขึ้นนะฮะโดยส่วนตัวแล้วด้วยศักยภาพเด็ก แล้วก็ในเลขสองที่เราจะเสริมมาช่วยทีมนะคิดว่าไม่ไม่มีอะไรพลาดนะ สุดท้ายก็ฝากขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่มากันอย่างโอ้โหเยอะมากมายจริงๆวันนี้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ
สู้สร้างตำนานอีกสักครั้ง
อ่าเดี๋ยวถามความรู้สึกของเกมนี้
Say my name, call my name, Say my name, call my name, Say my name, Call my name. Say my name. Call my name.